หลายคนน่าจะยังจำภาพความวุ่นวายที่ด่านอรัญประเทศได้นะคะ ที่ชาวกัมพูชาจำนวนมากพยายามจะข้ามแดนกลับบ้าน มีการตะโกนใส่เจ้าหน้าที่ฝั่งไทย บรรยากาศตอนนั้นคือทั้งตึงเครียดทั้งสิ้นหวัง เสียงตะโกนว่าอยากกลับบ้านนี่คือยังก้องอยู่ในหูอยู่เลยค่ะ
ใช่ครับ ภาพนั้นมันทรงพลังมากจริง ๆ แล้วก็มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ชุลมุนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นภาพสะท้อนของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นเยอะมาก อาจจะเรียกได้ว่าเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่กำลังร้อนระอุอยู่ตอนนี้เลย
อืม
คือเบื้องหลังภาพที่เราเห็นกันเนี่ยมันมีการเผชิญหน้าทางการทูตที่ดุเดือดมากในเวทีโลก และก็มีตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจที่อาจจะพุ่งไปถึงหลักหมื่นล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดนี้กันนะคะ จะมาค่อยๆ คลี่กระบอกที่มันพันกันยุ่งเหยิงนี้ออกมาดูทีละปม ตั้งแต่ต้นตอของเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องประชุมที่นครเจนีวา ไปจนถึงผลกระทบที่คนธรรมดาธรรมดา พ่อค้าแม่ค้า หรือว่าแรงงานตามแนวชายแดนต้องเจอจริง ๆ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่เหมือนเป็นชนวนของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า การประชุมที่เจนีวา มันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นคะ
ครับ เรื่องมันเริ่มที่การประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวา หรือที่เราอาจจะรู้จักกันในชื่ออนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ครั้งที่ 22 ในเวทีระดับโลกนี่แหละครับ ที่ฝ่ายไทย โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ได้ลุกขึ้นกล่าวหา แล้วก็เป็นการกล่าวหาที่รุนแรงมากด้วย ว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดชุดใหม่ ตามแนวชายแดน
ชุดใหม่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วทุ่นระเบิดชุดใหม่นี่แหละ ที่เป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้ทหารไทย 7 นายต้องสูญเสียขาไปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
การลุกขึ้นมากล่าวหากันกลางที่ประชุมนานาชาติแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะคะ ปกติเรื่องแบบนี้เขาจะคุยกันหลังบ้านก่อนหรือเปล่า แสดงว่าไทยต้องมีหลักฐานที่ค่อนข้างมั่นใจมาก
มั่นใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่ไทยเราเปิดคลิปวิดีโอที่ต้องบอกว่าน่าตกใจมากกลางที่ประชุมเลย
คลิปวิดีโอเลยเหรอคะ
ครับ และที่สำคัญคือเป็นคลิปที่ได้มาจากโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชาเองด้วยซ้ำ
เดี๋ยวนะคะ เอาคลิปจากโทรศัพท์ของทหารฝั่งเขาเอง มาเปิดโปงกลางที่ประชุมเลยเหรอคะ นี่มันเหมือนการตบหน้ากันกลางสี่แยกเลยนะ แบบนี้ฝั่งกัมพูชาเขาจะแก้เกมยังไงล่ะคะนั่น
นั่นแหละครับคือประเด็นเลย ในคลิปเนี่ยเป็นภาพการฝึกสอนการวางทุ่นระเบิดรุ่น PMN2 แบบชัดเจนมาก คือมันชัดเลยว่านี่คือการวางไม่ใช่การเก็บกู้แบบที่เขามักจะอ้างกัน
อืม
และนอกเหนือจากคลิปนะครับ ไทยยังมีภาพนิ่งที่ระบุตัวตนทหารกัมพูชาได้ด้วย และที่สำคัญที่สุดเลย คือรายงานจากคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน หรือ AOT ที่เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ยืนยันว่าทุ่นระเบิดพวกนี้ถูกวางใหม่จริง ๆ ไม่ใช่ของเก่าสมัยสงคราม
โห หลักฐานมัดตัวขนาดนี้ แล้วทางฝั่งกัมพูชาเขาว่ายังไงคะ
พอเจอหลักฐานแบบนี้เข้าไป ทางกัมพูชาโดยคุณลีชุช ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี เขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาทันทีครับ เขาบอกว่านี่เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีการพิสูจน์ เป็นความพยายามของไทยที่จะสร้างประเด็นการเมืองขึ้นมา
อ๋อ คือมองว่าเป็นเกมการเมือง
ใช่ครับ แล้วก็ย้ำว่ากัมพูชาเองก็เป็นเหยื่อของทุ่นระเบิดมาตลอด แล้วก็อยากจะแก้ปัญหานี้ผ่านกลไกทวิภาคี คือคุยกัน2ต่อ2ดีกว่า ไม่ใช่มาประจานกันในเวทีโลกแบบนี้
แต่ถ้ามองในมุมของกัมพูชา การที่ไทยหยิบเรื่องนี้ไปพูดในเวทีโลกเลย แทนที่จะคุยกันเองก่อน มันก็อาจจะดูเหมือนเป็นการจงใจทำให้เขาเสียหน้าเหมือนกันนะคะ มันเลยกลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็มองว่าอีกฝ่ายกำลังเล่นเกมการเมืองอยู่
ถูกต้องครับ บรรยากาศในห้องประชุมตอนนั้นคือดุเดือดมาก มีการประท้วงวุ่นวายจนประธานต้องคอยเบรกตลอด สุดท้ายผู้แทนกัมพูชาก็พูดเกินเวลาจนโดนตัดไมค์ไปเลย
โอ้โห
สรุปจุดยืนก็คือ ไทยต้องการให้เลขาธิการสหประชาชาติ ตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงให้มันชัดเจนไปเลย แต่กัมพูชาบอกว่าไม่จำเป็น มาคุยกันแค่สองประเทศก็พอ ซึ่งมันก็สะท้อนความไม่ไว้วางใจกันอย่างรุนแรงมากครับ
การเผชิญหน้ากันดุเดือดขนาดนั้นในเวทีโลก มันยากที่เชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบตามมาเลยนะคะ แล้วดูเหมือนว่าผลกระทบมันก็ลงมาถึงคนธรรมดาที่ชายแดนเร็วมากจริง ๆ ใช่ไหมคะ
เร็วและแรงอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ศูนย์วิจัยกรุงไทยคอมพาสเขาประเมินตัวเลขความเสียหายของการค้าชายแดนเอาไว้นะครับ อย่างน้อยๆเดือนละ 14,000 ล้านบาท
14,000 ล้าน แค่เดือนเดียวนะคะ ตัวเลขนี้มันมหาศาลมากจน คือมันไม่ใช่แค่เรื่องกำไรขาดทุนแล้ว แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของคนทั้งภูมิภาคนั้นเลย
ใช่ครับ แล้วด่านที่เสียหายหนักที่สุดก็คือด่านอรัญประเทศ ที่จังหวัดสระแก้วที่เราเห็นภาพในข่าวนั่นแหละครับ เพราะว่าด่านนี้ด่านเดียวเนี่ยมีสัดส่วนการค้าสูงถึง 63%ของมูลค่าการค้าชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมด
โห เกินครึ่งเลย
ครับพอที่นี่สะดุดมันก็เหมือนกับหัวใจวายไปทั้งระบบเลย สินค้าส่งออกของไทยอย่างพวกเครื่องดื่มชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ก็ไปต่อไม่ได้
แล้วฝั่งที่เรานำเข้าล่ะคะ มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ฝั่งนำเข้านี่แหละครับที่น่ากังวลกว่าเพราะมันกระทบกับ supply chain ของอุตสาหกรรมในประเทศเราโดยตรงเลย สินค้าสำคัญที่เรานำเข้าจากกัมพูชาก็คือมันสำปะหลัง แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือเศษอลูมิเนียม
เศษอลูมิเนียมเหรอคะ ฟังดูเหมือนเป็นของเล็กๆ น้อยๆ นะคะ
ไม่เลยครับ นี่คือวัตถุดิบที่สำคัญมาก ล่าสุดมีข้อมูลจากผู้ประกอบการโรงงานอลูมิเนียมออกมาเลยว่า ตอนนี้พวกเขามีสต็อกวัตถุดิบเหลือใช้ได้อีกแค่ 2 เดือนเท่านั้น
แค่ 2 เดือนเองเหรอคะ 2 เดือน นี่มันวิกฤต supply chain ระดับประเทศเลยนะ ถ้าโรงงานต้องหยุดผลิตขึ้นมาจริง ๆ ผลกระทบมันจะลามเป็นโดมิโนไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องที่ชายแดนอีกต่อไปแล้ว
แน่นอนครับ แล้วมันยังไม่จบแค่นั้น ภาคการท่องเที่ยวที่พึ่งพานักท่องเที่ยวข้ามแดน ก็คาดว่าเสียหายไปอีกราวๆ 2,970 ล้านบาทต่อเดือน
อืม
ส่วนการลงทุนของบริษัทไทยกว่า100บริษัทในกัมพูชา มูลค่ารวมกว่า 50,000 ล้านบาท ก็เริ่มสั่นคลอน และที่อาจจะน่ากังวลที่สุด คือชะตากรรมของแรงงานชาวกัมพูชาในไทยอีกกว่า 1 ล้านคน ถ้าสถานการณ์มันบานปลายจนถึงขั้นมีการดึงแรงงานกลับประเทศ อุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพาแรงงานอย่างหนัก เช่นก่อสร้างเกษตรกรรมของเราเนี่ยจะเจอปัญหาใหญ่ทันทีเลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันน่าใจหายเหมือนกันนะคะ จากการโต้เถียงกันในห้องประชุมที่เจนีวา มันลุกลามมาเป็นความเสี่ยงระดับชาติได้เลย ทีนี้ขอวนกลับไปที่ภาพความวุ่นวายที่ด่านคลองลึกหน่อยค่ะ พอเราเห็นตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาลแบบนี้แล้ว มันทำให้เราเข้าใจความสิ้นหวังของคนที่นั่นมากขึ้นเลย อยากให้ช่วยเชื่อมโยงหน่อยค่ะว่า ความขัดแย้งระดับสูงมันกลายมาเป็นเหตุการณ์ชุลมุนตรงหน้าด่านได้ยังไง
มันเกิดจากมาตรการตอบโต้กันไปมาเหมือนสงครามย่อยๆ ทางเศรษฐกิจแหละครับ เริ่มจากฝั่งไทยก่อน ที่ประกาศจำกัดวันเวลาเข้าออกด่านชายแดน โดยให้เหตุผลเรื่องความมั่นคง
ค่ะ
พอไทยทำแบบนั้นปุ๊บ อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ฝ่ายกัมพูชาก็ตอบโต้ทันที ด้วยการประกาศห้ามนำเข้าผักผลไม้แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงทุกชนิดจากไทย
โอ้โห เหมือนสาดน้ำมันเข้ากองไฟเลยนะคะ ผลก็คือรถขนส่งสินค้าก็ติดค้างกันเป็นกิโล บรรยากาศคงมาคู่สุด
ใช่ครับ แล้วสถานการณ์ก็แย่ลงไปอีกเมื่อมีข่าวลือ แพร่สะพัดอย่างรวดเร็วในหมู่ชาวกัมพูชา ว่าจะมีการเปิดด่านเป็นกรณีพิเศษในช่วงเย็นวันนั้น
ๆ อ๋อ มีข่าวลือด้วย
ครับทำให้คนจำนวนมากที่อยากกลับบ้าน หรืออยากข้ามมาทำงาน ก็แห่มารอที่ด่านกันจนแน่นขนาดไปหมด พอรอแล้วรอเล่า ด่านก็ไม่เปิดอย่างที่ลือกัน ความผิดหวัง ความอัดอั้น ความโกรธ มันก็เลยระเบิดออกมาเป็นความวุ่นวายอย่างที่เราเห็นในคลิปนั่นแหละครับ
ใครเป็นต้นเหตุ
ครับ ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทย ก็ออกแถลงการตอบโต้ทันที บอกว่าการที่ฝั่งกัมพูชาปลุกระดมให้ประชาชนของตัวเอง มาชุมนุมประท้วงที่ชายแดนแบบนี้ ถือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง แล้วก็เป็นการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบอย่างสิ้นเชิง
กลายเป็นการสาดโคลนใส่กันทางทูตอย่างเต็มรูปแบบเลย
ใช่เลยครับ
พอสถานการณ์มันลุกลามใหญ่โตขนาดนี้ ทั้งรัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชนไทย คงจะนั่งเฉยๆไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ มีการเคลื่อนไหวเพื่อรับมือหรือเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
ฝ่ายรัฐบาลเคลื่อนไหวเร็วครับ มีการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจที่เรียกว่าทีมไทยแลนด์ขึ้นมาทันที โดยมีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นหัวหน้าทีม เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบเร่งด่วน
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
อย่างกรณีผลไม้ที่ส่งออกไม่ได้ แล้วกำลังจะเน่าเสีย ก็ให้กระทรวงพาณิชย์เข้าไปช่วยรับซื้อเพื่อพยุงราคาให้เกษตรกรไปก่อน
แล้วฝั่งภาคเอกชนอย่างหอการค้าไทยล่ะคะ เห็นว่าเขาก็มีข้อเสนอที่น่าสนใจหลายอย่างเหมือนกัน โดยเฉพาะมาตรการที่พุ่งเป้าไปที่การช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยตรงเลย
ใช่ครับ ทางหอการค้าไทยได้ยื่นข้อเสนอหลายข้อต่อท่านรัฐมนตรีคลัง ซึ่งมันสะท้อนความเดือดร้อนของคนในพื้นที่ได้ดีมากครับ มีทั้งมาตรการระยะสั้นและก็ระยะยาว
มีข้อเสนอหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเรื่องมาตรการทางภาษีที่ให้หักค่าใช้จ่ายใน 7 จังหวัดชายแดนได้ 2 เท่า อันนี้ดูเหมือนการฉีดยาโดยตรงเพื่อพยุงเศรษฐกิจในพื้นที่เลยนะคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือมาตรการที่พุ่งเป้าไปที่การพยุงสภาพคล่องของธุรกิจในพื้นที่โดยตรงเลย นอกจากนั้นก็มีข้อเสนอให้สถาบันการเงินของรัฐ ออกมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเป็นกรณีพิเศษ แต่ประเด็นที่ผมคิดว่าน่าสนใจและน่ากังวลที่สุด คือข้อเสนอเรื่องแรงงานครับ
เรื่องแรงงานนี่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เขาเสนอว่ายังไงบ้างคะ
คือในระยะสั้นเนี่ยเขาเสนอให้ผ่อนผันให้แรงงานกัมพูชา ที่ใช้แค่บัตรผ่านแดนหรือ border pass ซึ่งปกติเขาจะข้ามมาทำงานแบบไปเช้าเย็นกลับ ให้สามารถทำงานแล้วก็พักค้างในไทยต่อไปได้อีก 6 เดือน
อ๋อ เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานเฉพาะหน้า
ใช่ครับ เพื่อไม่ให้ธุรกิจต้องหยุดชะงัก
อันนั้นก็ดูเป็นทางออกที่สมเหตุสมผลนะคะ แต่ที่น่าสนใจกว่าคือข้อเสนอระยะยาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้อเสนอระยะยาวนี้แหละที่สะท้อนความกังวลลึกๆ ของภาคเอกชน คือการเสนอให้นำเข้าแรงงานจากประเทศอื่นมาทดแทนไปเลย
ทดแทนเลยเหรอคะ
ครับ เช่นศรีลังกา บังคลาเทศ หรือฟิลิปปินส์
โอ้โห นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าเราอาจจะพึ่งพาแรงงานจากเพื่อนบ้านเหมือนเดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้วหรือเปล่า มันสะท้อนว่าความเชื่อใจมันหายไปเยอะมากเลย
มันคือแผนสำรองที่น่าเศร้าครับ มันบอกเราว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและสังคมที่สร้างกันมานานหลายสิบปี กับแรงงานเพื่อนบ้าน มันเปราะบางกว่าที่เราคิดไว้มาก เมื่อการเมืองระดับบนพังทลายลงมา มันก็สั่นคลอนรากฐานทุกอย่างจริง
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วจะเห็นได้เลยว่า เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าแค่ความขัดแย้งเรื่องเขตแดนหรือการเมืองระหว่างประเทศ แต่มันคือกลุ่นบกที่พันกันยุ่งเหยิง ทั้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจมหภาค supply chain ของประเทศ แล้วก็ท้ายที่สุดคือชะตากรรมของผู้คนนับล้านที่ต้องหาเช้ากินค่ำ
ใช่เลยครับ การกล่าวหาเรื่องทุ่นระเบิดในเวทีโลก อาจเป็นเพียงอาการที่แสดงออกมาของปัญหาความไม่ไว้วางใจ และข้อพิพาทเรื่องเขตแดนที่มันสะสมมานาน ผลกระทบทางเศรษฐกิจมหาศาลที่เกิดขึ้น ก็สะท้อนให้เห็นว่า ในความเป็นจริงแล้ว ทั้งสองประเทศพึ่งพากันและกันมากแค่ไหน คือตัดกันไม่ขาด
อืม
และภาพความวุ่นวายสิ้นหวังที่ชายแดน ก็คือภาพสะท้อนที่เจ็บปวดและชัดเจนที่สุดว่า เมื่อการเมืองระดับบนขัดแย้ง คนที่ต้องรับกรรมและเจ็บปวดที่สุดก็คือ ประชาชนคนธรรมดา
มีคำพูดหนึ่งจากตัวแทนฝั่งกัมพูชาที่กล่าวในที่ประชุมที่เจนีวานะคะ ซึ่งพอมาฟังในบริบทนี้แล้วมันน่าคิดมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันมาหลายร้อยปี และจะเป็นเพื่อนบ้านกันไปอีกหลายร้อยปี ครอบครัวยังแยกกันได้ แต่เพื่อนบ้านแยกจากกันไม่ได้
เป็นคำพูดที่สวยงามแต่ก็ ช่างย้อนแย้งกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างสิ้นเชิงนะครับ มันเกือบจะเหมือนเป็นคำเตือนด้วยซ้ำว่า ถึงจะเกลียดกันแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องอยู่ข้างๆกันไปอยู่ดี
ความไว้วางใจถูกทำลายลงอย่างเปิดเผยในเวทีโลกระดับนี้ ทั้งสองประเทศจะหาทางกลับมารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองอย่างที่เขาว่าได้อีกครั้งอย่างไร การสาดโคลนใส่กันในที่สาธารณะ มันสร้างบาดแผลที่ลึกกว่าการทะเลาะกันหลังบ้านเยอะ และบาดแผลที่เกิดขึ้นครั้งนี้ มันจะส่งผลต่ออนาคตของความสัมพันธ์และเสถียรภาพของภูมิภาคนี้ในระยะยาวแค่ไหน นี่คือคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ค่ะ